แสดงความเคารพผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สี่สิบสี่ประธานในพิธี ตรงหน้าต้น วรรณยา พุทธ ยกอกอัพ กับผมพันเอกวสันต์โชติภาพรเป็นผู้ควบคุมแถวได้นำกำลังพล มากระทำพิธีเปิดการแข่งขันกองทหารเกียรติยศ มีจำนวนยอดสองกองร้อยบัดนี้พร้อมแล้วครับ เรียบ เอา
ลำดับต่อไป พันเอกสมนบุรำพึก หัวหน้ากองกำลังพลมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีครับ
เรียน ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ที่เคารพ ตามพระบรมราโชบาล ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้มีการแข่งขันกองทหารเกียรติยศ เพื่อให้กองทหารเกียรติยศมีการปฏิบัติในรูปแบบเดียวกันทั้งกองทัพไทย มีความพร้อมเพรียง สง่างาม และสมพระเกียรติ ในการนี้กองทัพภาคที่ สี่ ได้สั่งการให้มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ดำเนินการจัดการแข่งขันในระดับมณฑลทหารบก เพื่อคัดเลือกหน่วยทหารในพื้นที่ เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในระดับกองทัพภาคที่ สี่ และกองทัพบก โดยแบ่งการตรวจสอบและประเมินเป็นสองรูปแบบดังนี้ รูปแบบที่หนึ่ง การรับส่งเสด็จเมื่อเสด็จขึ้นแท่นรับการถวายความเคารพ และเสด็จพระราชดำเนินทรงตรวจพล รูปแบบที่สอง การรับส่งเสด็จ เมื่อเสด็จขึ้นแท่นรับการถวายความเคารพ แต่ไม่ตรวจพล การปฏิบัติของกองทหารเกียรติยศยึดถือตามข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยการจัดกองทหารเกียรติยศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และหลักปฏิบัติ กองทหารเกียรติยศของหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ การประเมินผล จัดคณะกรรมการจากหน่วยขึ้นตรงมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ จำนวน สามสิบแปด นาย โดยมีท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ เป็นประธานกรรมการ กรรมการประเภทที่หนึ่ง จำนวน สาม นาย ประเมินผลผู้บังคับกองทหารเกียรติยศ กรรมการประเภทที่สอง จำนวน สาม นาย ประเมินผลผู้บังคับหมวด กรรมการประเภทที่สาม จำนวน สอง นาย ประเมินผลหมู่เชิญธง กรรมการประเภทที่สี่ จำนวน สิบสอง นาย ประเมินผล ด้านหน้าแถวตอน กรรมการประเภทที่ห้า จำนวน สิบสาม นาย ประเมินผล ด้านข้างแถวหน้ากระดาน กรรมการประเภทที่หก จำนวน สี่ นาย ประเมินผลวงดุริยางค์ หน่วยที่เข้ารับการแข่งขันในวันนี้ หน่วยที่ชนะเลิศในการแข่งขันระดับมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ จะเป็นตัวแทนเข้าไปแข่งขันในระดับกองทัพภาคที่ สี่ ประกอบด้วย หนึ่ง กองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า สอง กองพันทหารราบที่ สอง กรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ได้กรุณากล่าวให้โอวาทกล่าวเปิดการแข่งขันกองทหารเกียรติยศมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับเจ้าหน้าที่เชิญไมค์และก็แฟ้มคำกล่าวส่งให้กับท่านประธาน
เพื่อนนายทหาร นายสิบ คณะกรรมการตรวจสอบและประเมินผล ผู้บังคับกองพัน และกำลังพลที่เข้าร่วม แข่งขันทหารกองเกียรติยศทุกนาย สำหรับการแข่งขันกองทหารเกียรติยศเป็นไปตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ดังนั้นจึงขอให้กำลังพลที่เข้าร่วมการแข่งขันกองทหารเกียรติยศทุกนาย ได้มุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติอย่างเต็มขีดความสามารถ เพื่อคัดเลือกหน่วยและกำลังพลที่มีความพร้อมสูงสุด เป็นตัวแทนไปร่วมการแข่งขันในระดับกองทัพภาคที่สี่ต่อไป สำหรับหน่วยที่ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนเพื่อเข้า แข่งขันในระดับกองทัพภาคที่สี่นั้น นับว่า เป็นเกียรติ มีและศักดิ์ศรีของหน่วย มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ และกองทัพภาคที่สี่ และผู้บังคับบัญชาในทุกระดับชั้น จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ เพื่อให้ท่านได้สร้างชื่อเสียงและความภาคภูมิใจมาสู่กองทัพภาคที่สี่และกองทัพบกต่อไป ท้ายนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระบารมีอันแผ่ไพศาลแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพร ให้กำลังพลผู้เข้าร่วม การแข่งขันกองทหารเกียรติยศทุกนาย รวมทั้งผู้ร่วมพิธีทุกท่าน ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย มีกำลังกายกำลังใจและสติปัญญาที่แข็งแรงสมบูรณ์ พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อกองทัพบกและประเทศชาติตลอดไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเปิดการแข่งขันกองทหารเกียรติยศประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ระดับมณฑลทหารบก ณ บัดนี้
ครับเจ้าหน้าที่รับแฟ้มและเชิญใบออกครับ
ตรงหน้า ระวัง วันไหนยะ วุด ยกอกอัพ เรียบ เอา
ครับและลำดับต่อไปนั้นท่านประธานจะได้ให้เกียรติไปพบปะในส่วนของ หน่วย ที่เข้าร่วมการแข่งขันนะก็จะได้ถือโอกาสพบปะ กำลังพลนะทั้งในส่วนของ กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ยี่สิบห้านะครับ กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ยี่สิบห้า ทั้งสองหน่วยนะตลอดจนในส่วนของวงดุริยางค์จากวงดุริยางค์มณฑลทหารบกที่สี่สิบสี่และก็ทางคณะกรรมการด้วยนะครับ ครับหลังจากที่พบปะพูดคุยนะครับกับวงดุริยางค์แล้วตอนนี้ท่านประธานพร้อมคณะนะครับก็ พบปะพูดคุยกำลังพล จากหน่วย กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ยี่สิบห้าค่ายเขตอุดมศักดิ์ปัจจุบันก็มีทางท่านพันโทภูกิจเอกกิติภูมิ ดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับกองพันนะครับ ตอนนี้ท่านประธานก็ ไปถึงหน่วยที่สองนะครับกองทหารเกียรติยศจากกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ยี่สิบห้าครับ ก็มีทางท่านพันเอกวสันต์โพสุภาพร ดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับกองพันและขณะนี้ท่านก็ทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมแถว ครับขณะนี้ท่านประธานได้พบปะผู้ร่วมการแข่งขันตลอดจนคณะกรรมการและวงดุริยางค์เสร็จเรียบร้อยจากนั้นท่านประธาน ก็จะ พร้อมคณะก็จะขึ้นนั่ง บน ศาลาพิธีที่เก้าอี้รับรองนะครับ เมื่อ ท่านประธาน นั่งที่นั่งรับรองเสร็จเรียบร้อยจากนั้นนะครับผู้ควบคุมแถวก็จะได้นำทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งสองหน่วยตลอดจนวงดุริยางค์และก็คณะกรรมการ นะครับแยกย้ายเข้าประจำที่พักคอยของแต่ละหน่วยเพื่อที่จะได้เข้าสู่ขั้นตอนของการแข่งขันในสถานีที่หนึ่งและสถานีที่สองตามลำดับต่อไปครับ กับระหว่างที่ หน่วยที่เข้าร่วมการแข่งขัน นะครับกำลังเดินแถวออกจากที่รวมพล